คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
Yeah, Jammy Bang, yeah, money. Hell, ใครมีของกินมา Hell, Peach eat like da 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 hey. Peach eat like da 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 hey. Peach eat like da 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 hey. Peach eat like da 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 hey.
วันนี้ฮะตั้งใจเลยว่าจะพาเจนมาแก้ปีชงที่วัดเล่งเนยี่
ใช่
ปีนี้เขาบอกว่าเจนปีชง
ปีชง ใช่
พี่เปิดร้านให้
ชงอะไร
กาแฟทุย แล้วจะบอกว่าก่อนที่จะไปวัดเล่งเนยี่เนี่ยผมผ่านมาอยู่ที่ซอยสุกร1ซอยสุกรเขาบอกว่ามีก๋วยเตี๋ยวฮะ
นี่ซอยสุกรหนึ่ง
แถวนี้ซอยตอกหลังหมูใช่ปะ
ซอยตอกโรงหมู
ใช่ฮะซอย1นี่เขามีชื่อร้าน
ร้านนี้น่ากิน
ก๋วยเตี๋ยวตอกโลงหมูเขาบอกว่าเนี่ยแซ่บ11กะโหลกเลยกะโหลกอะไรกูเริ่มไม่แน่ใจ
กะโหลกหมู
หมู
กะโหลกหมูพี่กะโหลกหมู
เอามันความจริงมันต้องมีรูปหมูใช่ไหมอันนี้มันมีรูป
อ๋อไม่สงสัยที่เขาตั้งชื่อตอกโลงหมูเพราะว่าเนี่ยแหละคงเป็นแบบชื่อซอยเขาแหละก๋วยเตี๋ยวตอกโลงหมูไง
อ่า อืม
อ๋อก็เลยตั้งชื่อร้าน
เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ยอร่อยแล้วคนเยอะด้วยนะฮะ นี่หมูน่ากินนะพี่เขาบอกว่าเนี่ยร้านเนี้ยคนเยอะมากนะฮะ
น่ากินน่ะ เกี๊ยว
เส้นหมี่ต้มย
อร่อยปะ
ต้มยำเขาน่ากินมาก
ต้มยำทั้งแห้งทั้งน้ำเลย
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้อะไรร้านนี้เด็ดๆเอาแบบที่คนสั่งเยอะๆอะเยอะๆ
เด็ดเหรอจริงๆเด็ดทุกอย่าง ก็เป็นเกี๊ยวอวบร้านนี้ร้านเรา
เกี๊ยวอวบ2ที่
เกี๊ยวอวบของนี้แต่ว่ามีทอดกับลวกเอาเกี๊ยวร้านเราเนี่ยไปทำยำได้ด้วย
เอาเกี๊ยวยำ1แล้วเกี๊ยวทอด1ชาม
โอเค
เอามาลองก่อน
เกี๊ยวลวกด้วยค่ะ
ได้ค่ะทานเผ็ดไหมคะ
ลอง
ทานเผ็ดค่ะ
ก็ได้ครับเขาบอกว่าแซ่บ11กะโหลกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
กะโหลกอะไรครับ
ไม่รู้
กะโหลกหน้าร้าน
กะโหลกหมู
อ่
กะโหลก
กะโหลกห
า
หมูโอเคฮะงั้นขอมาลองเลยพี่
มูกะโหลก
โอเคได้ค่ะ
เอาเด็ดๆ โอ้แค่เกี๊ยวเนี่ยก็อร่อยแล้วว่ะ
เดี๋ยวพี่เก็บให้ก็ได้ค่ะ
อย่างนี้จานเท่าไหร่อ่ะ
เกี๊ยวนี่จานละ45 บาทค่ะ
45 ได้กี่ชิ้นนะครับพี่
ได้5 ชิ้น
5 ชิ้น
โอเคแล้ว
9 บาท
กาวอ่ะแต่ก็โอเคแล้วเพราะหมูเขาเยอะจริงๆนะ
หน้าตาน่ากินมากเขาทำ
เป็นเกี๊ยวทอดพี่แต่เขาใส่ต้มยำนะพี่
จริงๆนะนี่ถ้าร้านแบบนี้อยู่แถวบ้านนี่จะกินทุกวันเลยนะ
พี่เห็นป่ะ เนี่ยเป็นต้มยำของเขานะพี่ โคตรอร่อย
จริงเหรอ
อร่อยมาก สั่งอีกดีกว่า
ปกติพี่พีชอบกินเกี๊ยวอยู่แล้วใช่ปะ
ไม่ชอบกินเกี๊ยวทอดเขามีอะไรเด็ดอีก
เกี๊ยวลวกยำแต่ว่าเป็นยำแบบมันเป็นยำพริกสดอ่ะต้องสำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดมากแล้วก็ไม่ชอบทานหวาน
เอา
โอเคเดี๋ยวพี่จัดให้
ผมไม่ชอบทานเผ็ดมากแต่อยากลองนะฮะเรามานี้เราต้องลองให้ครบนะครับ
เกี๊ยวลวกยำพริกสด
เห็นไหมพี่
เกี๊ยวเขาตัวใหญ่เนาะ
อืม
นี่ฮะ เหมือนกินเล้งอ่ะคือเกี๊ยวร้านเขาแล้วก็ตัวน้ำซุปของร้านเขาเนี่ยไม่ต้องปรุงเลยไม่ว่าจะเป็นต้มยำแบบใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วหรือเป็นต้มยำเปล่าๆน้ำคล้ายๆเล้นน้ำใสหรืออะไรเงี้ยผมว่าน้ำซุปเขาอร่อยเลย
อันนี้ถือว่าเป็น
อร่อยอร่อยอร่อย
signature นะ
ตัวเองจะกินกี่ชาม
ก็กินไปเรื่อยๆเพราะวันนี้แบบเราไม่อยากไปไหว้พระไปแก้บนแล้วแบบให้ร่างกายหิวไง
อ่า
ไม่คือเขาจะแนะนำว่าตัวเองถ้าจะกินหลายชามอะอย่าสั่งเผ็ดขนาดนี้
อ๋อ
รสชาติแบบจะกินไม่ไหวอันเนี้ยคือรสจัดถ้ากินชามเดียวไหว
โอ้ พยายามจะให้รสเผ็ดนิดนึงเพราะรสชาติของเขาอะแต่ละชามอะค่อนข้างจัดจ้านเลยฮะ เกาเหลาก็ได้นะเกาเหลาธรรมดาที่เป็นน้ำใสไม่ต้มยำอยากจะลองน้ำซุปเปล่าๆเขาว่ารสชาติเป็น
เบิ้ลเกี๊ยวไหมไม่ต้อง
เอาเกี๊ยวทอดเกี๊ยวอวบทอด
โอเค
ซอยสุกรหนึ่งตรงเนี้ยเมื่อก่อนตรงเนี้ยเมื่อ70-80 ปีที่แล้วเนี่ยสมัยพ่อพี่ที่ทำร้านเนี้ยแถวเนี้ยเป็นโรงฆ่าหมู
อ๋อ
เพราะฉะนั้นวิญญาณหมูตรงเนี้ยต้องโอ้โหเยอะแน่ๆ
แล้วเวลา
นี่รายการกินหรือว่ารายการอะไรวะแต่ที่ผมอยู่ร้านนี้ฮะผมอยู่ซอยสุกรหนึ่งนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นเกาเหลาน้ำใหญ่
น้ำใส
ไหน
นะฮะ เกาเหลาน้ำใส
จืด
จืดๆแต่ไม่ได้จืดอย่างเงี้ยจืดแต่มันมีความหวานของน้ำตัวน้ำซุปอยู่นะ
น้ำต้มกระดูก
ของน้ำต้มกระดูกหมู
มา กระเพาะของร้านเขาอะไม่เหม็นคาวแล้วก็นุ่มด้วย ไม่แปลกใจแล้วทำไมร้านเขาถึงคนเยอะเว้ยจริงๆ แต่สิ่งที่ดีของร้านนี้คือหมูเยอะ
อ่า อืมใช่
เนื้อแน่น นี่แหละ
อร่อยอร่อยอันเนี้ย
ดีอันนี้เกี๊ยวเขาแน่นนะฮะ เกี๊ยวอวบทอดร้านนี้อร่อยก๋วยเตี๋ยวที่เป็นน้ำต้มยำทุกอย่าง
ครับ
อืม
ร้านนี้เด็ดทุกอย่างเลยฮะ
ใช่ เล็กต้มยำแห้ง
อ๋อ กี่ชาม
เล็กแห้งต้มยำแล้วก็
ชามหนึ่ง
อย่างละชามแล้วก็บะหมี่ต้มยำน้ำ
พี่เล็กถอดโกโปรแล้วได้ไหม
โอ้ยมาแล้ว
อุ้ยเส้นบะหมี่เขาน่ากินอ่ะ
ไหนนะ
ผมเล่นไปหมดแล้ว
เส้นบะหมี่ดี ปีนี้เป็นปีกุลเจนเกิดปีลิงถ้ากับชงประมาณ 50% ปีที่ชง 100% เลยคือปีมะเสงนะฮะแล้วก็มี
ปีกุลชงร่วม
ปีกุลชงร่วม
ปีขาน
ปีขานแล้วก็ปีวอก
ชงร่วม
นะชงร่วมกันนะฮะใครที่มีปีนักษัตรตามนี้นะครับก็ไปลองแก้ชงดูนะครับเพื่อ
ให้ระวังเรื่องอะไรปี
อ่า
ปีมะเสงนี่ต้องระวังเลยเรื่องการเงินการเงินการงานจะมีคนโกงนะครับผม
ชงอ่ะ อะไรอีก
จากคอมเมนต์ใน YouTube บางคนน่ะอาจจะคิดว่าผมไม่อ่านคอมเมนต์ผมอ่านนะฮะบางทีคอมเมนต์นะครับมีทั้งให้กำลังใจมีทั้งว่ามีหลายรูปแบบมากนะครับคอมเมนต์บางคอมเมนต์เนี่ยที่คุณพิมพ์มาแล้วคุณไม่ได้มีความตั้งใจว่าจะพูดอะไรก็แล้วแต่แต่เชื่อไหมครับว่าคอมเมนต์บางคอมเมนต์เนี่ยทำลายคนมากๆเลยนะฮะผมว่าเข้าใจแหละว่าทำสื่ออะไรออกมาเนี่ยใครจะมีสิทธิ์มาคอมเมนต์อะไรก็ได้
ใช่
อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่านะฮะ
เหมือนไปทำนมที่ยันฮีมา
เมื่อก่อนไอ้บีมหนัก 50 โลอ่ะเหมือนคนติดยาเนี่ยนะ
ก็มันก็ติดอยู่นะ มันไม่เลิก
ทีมงานพี่พีทนี่แต่ละคนแบบ อวบอวบเหมือนเกี๊ยวร้านนี้
ขอขอบคุณดีกว่า แฟนคลับทุกคนนะครับตั้งแต่วันแรกที่เปิดช่องพีทแหลกจนถึงวันนี้นะฮะขอบคุณที่ ติดตามมันมาแล้วก็ช่วย Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยและทีมงานพวก่ผมเนี่ย
ใช ใช่
ให้มีกำลังใจทำงานในการผลิตคอนเทนต์
ใช่
เข้าใจว่าบางคนอาจจะเบื่อความสุขของผมจริงอะลึกๆคือแค่ต้องการเสนอว่าผมกินอะไรเท่านั้นเองผมไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้เลย
ค่ะ
บางทีทำมา100 กว่าเทปแล้วทำไมพี่ทำอะไรเดิมๆก็ผมต้องการที่อยากกินให้มีความสุขอย่างเดียวผมไม่ต้องการจะทำอะไรเท่านั้นเองฮะ
เราก็พยายามเหมือนกันที่จะแบบทำให้แบบ entertain อะไรเงี้ยอย่างถ้าสมมติว่าแฟนคลับหรืออะไรเงี้ยแบบอยากให้เราทำอะไรอะไรเงี้ยก็แนะนำมาได้ในคอมเมนต์
แต่ว่าก็อยากให้แนะนำในสิ่งที่เป็นไปได้และสร้างสรรค์ดีกว่าไม่ใช่อยู่ดีพี่พีทไปกินควายหนึ่งตัว
เป็นไปได้ ใช่ อันนี้ไม่ใช่
อย่างเงี้ย ก็อยากให้แฟนคลับทุกคนให้กำลังใจผมนะฮะและก็ทีมงานของผมเนี่ยนะครับในการจะทำงานต่อไปนะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ
ใช่
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
น้ำมาลงใครอ่ะ
เดี๋ยว
20 21 22ชาม
22 ชามเฉพาะเกี๊ยวใช่ไหมเนี่ย
มีใครเคยกินเยอะเท่านี้ไหมคะ
ไม่มีเพื่อนพี่นี่คือแบบกินเก่งมากอะนะยังกินแค่5 จาน
อ๋อ
5 จานแล้วโคตรเก่งนะร้านก๋วยเตี๋ยวเต่าลงหมู
ซอยสุกรหนึ่ง
ซอยสุกร 1
ซอยสุกรหนึ่ง
ร้านก๋วยเตี๋ยวเต่าลงหมูซอยสุกร1ตะกี้ถามพี่เขาพี่ก็บอกว่าเปิด10 โมงปิด5 โมงเย็น
ใช่
ค่ะ
เปิดทุกวันมีวันหยุดไหม
เปิดทุกวันเลยไม่หยุด
ทุกวันหยุดไม่มีวันหยุด
ก็จะหยุดเฉพาะเทศกาลปีใหม่ตรุษจีน
อ๋อ
สงกรานต์
สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยปกติเปิดทุกวัน
เขาจะหยุด ใช่เขาจะหยุดช่วงแค่เทศกาลตรุษจีนปีใหม่สงกรานต์อะไรประมาณนี้นะฮะสุดยอดจัดจานมาตัวเกี๊ยวอร่อยมากนะฮะเต็มปากเต็มคำมากๆนะครับผมคำนวณความเสียหายให้ผมเลยครับ
อ๋อ
940 บาทค่ะ
940 หยิบตังมาเต็ม
เก้าร้อย
ค่ะตังเมียตังเมีย
เห็นไหมครับตังทุกบาททุกสตางค์ไม่ได้อยู่ที่ผมนะฮะ
อ่า
พวกมึงจะทำอะไรคิดถึงนิดนึง
ใช่ต่อไปไปไหนต่อครับพี่พีท
ไปฟันเล่นในยี่ดีกว่าไป
แกปีชง
เดี๋ยวไปแก้ปีชงก่อนนะฮะไปจริงๆไป
ไป
วัดมังกรนี่ใช่ไหมที่เรามาชง
ใช่
ค่ายอาสาพัฒนาชนบทนิติ
ธรรมศาสตร์ครับผม
มหาลัยธรรมศาสตร์ทำ
ใช่แล้วครับ
อันนี้เอาไปทำอะไรนะครับ
อันนี้ไปสร้างสนามเด็กเล่นแล้วก็ไป ใช่
ไปทุนการศึกษาครับ
ขอบคุณครับ
ขอหน่อยเฮ้ยไม่ใช่ ขอบคุณครับ ครับฝากด้วยครับ ตอนนี้เจนไปซื้อของแก้ปีชงแล้วว่าปีนี้อย่างที่บอกเจนเป็นปีชงใช่ไหมสำหรับคนที่มีปีชงนะฮะก็อยากจะเหมือนบอกไปดีกว่าใครยังมีความเชื่ออยู่ก็อยากให้แก้สะเดาะเคราะห์เพื่อให้ตัวเองอ่ะ สบายใจนะครับผมก็อันนี้ก็เตือนไว้นะฮะ เดี๋ยวผมขอดูเจนหน่อยนะเพราะนี้เจนกำลังแก้ปีชงอยู่นะครับ วันนี้นะฮะก็อยากจะบอกเลยว่าอิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจนะฮะมาทำบุญแก้ปีชงของเจนและลูกชายเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม ใช่
ก็สบายใจไปปอดหนึ่งนะครับผมถ้าใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆก็ลองแวะไปที่ซอยสุกร1นะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวต่อลงหมูนะฮะเขาบอกว่า
สบายใจแล้ว ค่ะใช่ ซอยสุกร
ซอยสุกร 1อร่อยมากๆเลยอันนี้อยากให้ไปชิมด้วยตัวเองดูนะฮะถ้าไม่เชื่อไปลองชิมดูอย่าลืมนะครับใครที่มีปีชงก็มาทำบุญกันได้นะฮะอย่าลืมไปทำบุญไม่ว่าจะเป็นวัดนี้วัดเล่งนยี่ก็แล้วแต่หรือเป็นวัด
หนึ่ง อืม
ที่ท่านสะดวกไงก็
ใช
ไปทำกั่นด้วยนะครับผมก็เป็นห่วงจากใจนะฮะจะได้สบายกายสบายใจสบายท้องเหมือนที่ผมทำนะครับผมและก็เพื่อเป็นสิริมงคล
ค่ะ อืม
ทั้งปีตลอดปีนะทำอะไรให้เราสบาย่ใจไปนะฮะที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด
ใช
Subscribe ให้กับพีทแหละทาง Channel YouTube Facebook และไป Follow พีที่ IG ของพีทนะครับที่
พี พีท underscore eat underscore แหละ
peach_eat_laek กันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะฮะสบายใจมากมาย เอาละ
Yeah, jam and bang, yeah, money. Hell, ใครมีของกินมา Hell, Peach eat like da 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 hey. Peach eat like da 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 hey. Peach eat like da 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 hey. Peach eat like da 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 hey.